What I've been looking for. Delicious, crazy like the kisses. I don't wanna be anywhere but.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็มาพบกับช่อง PEARY PEARL นะคะ เหมือนเดิมทุกวันศุกร์เวลา2ทุ่มนะคะ คลิปนี้นะคะขอเป็นการมาแชร์ประสบการณ์การเป็นออฟฟิศซินโดรมเนาะ ซึ่งแบบว่ามันเป็นอะไรที่ oh my god มากๆ คือมัน Amazing กับตัวเรามากๆนะคะ คือก่อนหน้านี้ทุกคนดูคลิปเราอ่ะจะรู้อยู่แล้วว่าเราเคยบอกว่าเราเป็นไมเกรน แล้วก็เราจะบอกวิธีการรักษา คือไม่ใช่วิธีการรักษา คือวิธีการพยายามเลี่ยงไม่ให้เป็น คือพยายามไม่เจอแสงจ้า ลดการกินโกโก้ ช็อกโกแลต อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ที่เราเคยทำคลิปไป แต่มัน Amazing มากกว่า คือพอเราย้ายมาอยู่คอนโด แล้วพอเรามาหาหมอที่โรงพยาบาลอีกที่โรงพยาบาลหนึ่ง เขาบอกว่าสาเหตุที่เราเป็นไมเกรนอะไม่ใช่จากการกินโกโก้ ช็อกโกแลต จากเราอยู่ในที่แสงจ้าหรือว่าอะไร แต่ว่ามันเป็นเพราะว่าเราอะเป็นออฟฟิศซินโดรมแล้วมันอาการปวดคอบ่าไหล่อะมันลามทำให้เราอะปวดไมเกรน เรื่องเท้าความเลยนะคะ เรื่องมันเริ่มมาจากที่ว่า มีอยู่วันหนึ่งอะเราอะรู้สึกว่าปวดหัวไมเกรนมากๆ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าอันนี้คืออาการไมเกรน คือตื่นมาแล้วปวดหัวเลย แล้วก็ปวดแบบปวดมากๆ คือปกติอะเรากินกาแฟอะมันก็จะหาย แต่ครั้งนี้กินกาแฟแล้วมันก็ไม่หาย แล้วก็เลยกินยาไมเกรนไปเม็ดนึงก็ไม่หาย แล้วก็มันก็เริ่มแบบอ้วกด้วย คือมันรุนแรงกว่าทุกๆครั้งที่ปวด เราก็เลยตัดสินใจไปหาหมอโรงพยาบาลที่มันใกล้ที่สุดนะคะ ซึ่งการรักษาเขาอะต่างจากที่ที่เราเคยไปมากๆ คือเขาจะมากดตามคอบ่าไหล่เลยว่าปวดตรงไหน เจ็บตรงไหนบ้าง แบบตรงนี้ปวดไหมนู่นนั่น แล้วคือแล้วเขาก็จะให้เรา test ด้วย test การไวต่อแบบการไวของสายตาอะไรเงี้ย แบบไม่ว่าจะเป็นแสง คือเขาจะให้เราลองแบบว่าลองจับมือซิ ลองจับจมูกไปแตะซิว่าอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเป็นการ test คือเป็นการรักษาของเขา คือก่อนที่เขาจะแบบว่าตัดสินใจบอกว่าเอ้ยคุณเป็นออฟฟิศซินโดรมนะ วิธีแก้ก็คือพยายามเปลี่ยนท่านั่งบ่อยๆ แล้วก็เหมือน พยายามยืดเส้นยืดสาย แล้วก็โยคะออกกำลังกายเน้นช่วงคอบ่าไหล่ให้มันหนักมากยิ่งขึ้น อ่ะโอเค เราก็รับสารมาว่าเออฉันเป็นออฟฟิศซินโดรมนะ พอคราวนี้เรากลับมาเราก็เริ่มที่จะลองโยคะทุกๆวันโยคะแบบว่าตาม YouTube เลยก็คือ search เลยว่าโยคะรักษาออฟฟิศซินโดรมเขาก็จะมีแบบว่าหลายคลิปมาก เราก็เลือกที่จะทำโยคะไป แต่คราวนี้ทำแล้วอ่ะมันก็ไม่หาย คือมันก็ยังมีอาการปวดไมเกรนอยู่ แต่ว่าปวดบ่าอะไรเงี้ย คือแบบนานๆทีเลยนะมันจะปวด แต่ปวดไมเกรนคือปวดบ่อยมากๆ ปวดแบบว่าทุกเช้าที่ตื่นเลย เราก็เลยตัดสินใจลอง search วิธีการรักษาออฟฟิศซินโดรมดู ซึ่งเขาก็แนะนำว่าให้ลองกายภาพ ครอบเส้น แล้วก็ฝังเข็ม เรารู้สึกว่าไอ้ครอบแก้วไม่ใช่ครอบเส้นครอบแก้วอ่ะมันดูแบบว่าน่ากลัวฝังเข็มเราก็เป็นคนกลัวเข็มเราก็เลยเลือกที่จะกายภาพนะคะแล้วก็ได้ที่กายภาพที่นึงเราก็เลยตัดสินใจลองไปรักษาดูคือสิ่งที่เขารักษานะคะอย่างแรกเลยคือเขาจะอัลตราซาวด์ก่อนเพื่อดูว่าเอ้ยเราอะปวดตรงไหนบ้างซึ่งหนักๆเลยเราเข้าใจว่าเราปวดข้างขวาเพราะเราชอบปวดหัวข้างขวาสรุปคือไม่ใช่เราเป็นข้างซ้ายหนักกว่าคือตอนที่เขาเอาเครื่องอัลตราซาวด์อะมากดอะคือมันปวดข้างซ้ายแบบปวดมากกว่าข้างขวาอีกเสร็จแล้วก็จะเป็นการนวดคลายเส้นนะคะหลังจากนวดคลายเส้นเนี่ยก็จะเป็นการ กระตุ้นไฟฟ้าเพื่อให้เหมือนแบบว่าเลือดที่มันจับเป็นตัวเป็นก้อนทำให้เราปวดเนี่ยมันไหลเวียนง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วเขาก็แนะนำมาว่ากายภาพเนี่ยต้องทำบ่อยๆแล้วก็เหมือนแรกๆเนี่ยให้ไปบ่อยหน่อยสัปดาห์ละ2วันแล้วก็อาจจะแบบถ้าดีขึ้นอาจจะไปแค่เดือนละครั้งจนแบบว่าไม่ต้องไปเลยนะคะแล้วก็ถ้าวิธีการแก้ง่ายๆเลยก็คือให้เอาตัวน้ำแข็งมาวางประคบไว้เนาะทุกครั้งที่ปวดแบบทำบ่อยๆมันจะช่วยทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนดีขึ้นมันจะทำให้เราเนี่ยแบบไม่ค่อยปวดไมเกรนนะซึ่งตอนเนี้ยเราอะไปกายภาพไปได้ประมาณ2รอบแล้วแต่ก็รู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้หายคือทุกวันนี้ตื่นมาก็ยังปวดหัวอยู่เราก็ไม่รู้ทำไมซึ่งรอบ2จากที่เราไปเนี่ย หมอที่กายภาพเขาก็บอกว่าอาการมันหนักขึ้นไม่รู้ว่าเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าเรานั่งผิดท่าด้วยเขารู้สึกว่าหลังอะมันค้อมคือเหมือน ปวดตรงเนี้ยเยอะมากกว่าตรงบ่าน่าจะเป็นเพราะว่าก้มทำงานอะไรเงี้ยให้ลองกลับมาเปลี่ยนปรับจอปรับเก้าอี้ดูนะคะแล้วก็ เหมือนให้เราอะประคบน้ำแข็งให้มันบ่อยมากยิ่งขึ้นเนาะซึ่งอันเนี้ยเอาจริงๆเราก็ยังไม่หายเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันจะหายดีคือถ้าเป็นไปได้เราก็อยากแนะนำทุกคนที่แบบว่าทำงานออฟฟิศว่าพยายามอย่านั่งไขว่ห้างแล้วก็เหมือน ถ้านั่งรู้สึกว่าตัวเองนั่งนานแล้วอะก็พยายามที่จะแบบว่าเปลี่ยนท่าบ่อยๆแล้วก็ถ้าโยคะได้ทุกวันก็จะยิ่งดียืดเส้นบ่อยๆออกกำลังกายบ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยได้เพราะเราไม่อยากให้ทุกคนออกมาเป็นแบบว่าออฟฟิศซินโดรมแบบเราเพราะเรารู้สึกว่ามันทรมานมากๆเลยนะคะก็ เราเอาจริงๆไม่รู้จะจบคลิปนี้ยังไงเพราะว่าแค่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ทุกวันนี้ก็คือยังไม่หายคือถ้าใครเนี่ยมีประสบการณ์การเป็น ออฟฟิศซินโดรมหรือว่าไมเกรนแล้วก็มีวิธีทำแล้วมันหายเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกได้ด้านล่างคือถ้าให้สถานที่วิธีรักษาแล้วก็แบบว่ารักษาที่นี่ที่นี่กับคนนี้คนนี้นี้ราคาเท่านี้นี้ได้คือแบบเราจะขอบคุณมากๆนะคะถ้าใครมีที่แนะนำเนี่ยที่จะแบบว่า ทำให้เราแบบหายจากโรคนี้ได้คือช่วยแนะนำบอกเราหน่อยคือตอนนี้เราอะกายภาพไปได้แค่2รอบก็ยังไม่ได้ดีขึ้นเลยก็ถ้ากายภาพไปได้เรื่อยๆแล้วมันดีขึ้นเนี่ยเราอาจจะมาอัดคลิปบอกอีกคลิปหนึ่งนะคะให้แบบว่า สำหรับคนที่กำลังหาวิธีเหมือนเราอยู่ แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะ ก็คลิปนี้ประมาณเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแบบว่าคลิปที่แบบว่ามาขอความช่วยเหลือทุกคนที่แบบว่าอาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมหรือว่าเป็นไมเกรนเหมือนเราแล้วถ้าใครมีวิธีที่แบบว่าช่วยให้มันหายขาดหายสนิทได้ก็ช่วยแนะนำที่คอมเมนต์ด้านล่างทีนะคะ ก็ถ้าใครอยากให้เราทำคลิปประมาณไหน หรือว่าอยากให้เราพูดถึงคลิปอะไรคลิปนี้อาจจะดูแบบว่าอะไรวะบ่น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 แล้วก็จบคือมันแบบ แค่อยากมาระบายให้ฟังอะว่าเออฉันเป็นออฟฟิศซินโดรมนะ แล้วฉันก็หาทางแก้ไม่ได้แล้วแบบใครมีวิธีแก้ก็แบบช่วยช่วยฉันหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คลิปนี้ประมาณเท่านี้นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกๆวันศุกร์2 ทุ่มเหมือนเดิมนะคะ ย้ำนะถ้าใครมีวิธีการรักษา หรือว่าวิธีการแบบว่าทำยังไงให้มันหายก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ด้านล่างนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
That I've been looking for. Delicious, crazy like the kiss. I don't wanna be anywhere.